สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนประวัติศาสตร์กรุงธนบุรีกับครูพิมพ์ประภานะคะหรือครูพิมพ์ค่ะ ประวัติศาสตร์กรุงธนบุรี เราจะเริ่มตั้งแต่การสถาปนาอาณาจักรกรุงธนบุรีเลยนะคะ และสถานที่ที่คุณครูอยู่ตอนนี้ได้แก่พระราชวังเดิมนะคะ ซึ่งอยู่ในกองทัพเรือค่ะ พระราชวังเดิมถูกสร้างขึ้นเป็นพระราชวังที่ประทับของ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ ที่เด็กๆเห็นอยู่ด้านหลังนั่นคือประวัติของพระราชวังเดิมค่ะ หลังจากที่ทรงกอบกู้เอกราชแล้ว พระองค์ก็ได้มาตั้งทำเลอยู่ที่พระราชวังเดิมหรือที่กรุงธนบุรีแห่งนี้นี่เองมาค่ะ เรามาดูกันดีก่อนนะคะว่า พระราชวังเดิมตั้งอยู่ที่ริมแม่น้ำ อะไรเอ่ยซึ่งกรุงธนบุรี ก็จะได้ยกย่องว่าเป็นเมืองอกแตกอีกเมืองหนึ่งของประเทศไทยค่ะ เมืองอกแตกของเรานะคะ มีอยู่สองเมืองนะคะคือหนึ่งกรุงธนบุรี สอง เมืองนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันในสมัยอยุธยานะคะ ได้แก่เมืองพระพิษณุโลกสองแควค่ะ เราตามไปดูแม่น้ำเจ้าพระยาที่อยู่ด้านหลังกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วที่คุณครูพามาในวันนี้นะคะ คือพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ เมื่อเราได้มาทำความเคารพกับพระมหากษัตริย์ที่ได้ชื่อมหาราชของไทยพระองค์นี้แล้ว ครูก็จะพานักเรียนนะคะ มาชม บริเวณพระราชวังเดิมค่ะ พระราชวังนี้ก็คือพระราชวังที่ประทับของพระองค์ท่านนะคะ ด้านหลังคุณครูนะคะก็คือป้อมค่ะ ได้แก่ ป้อมพระจุลจอมเกล้านะคะ ป้อมนี้มีประวัติอันยาวนานสืบเนื่องไปจนถึงในสมัยอยุธยากันเลยทีเดียวค่ะ ด้านหลังของคุณครูนี่ก็คือแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ แม่น้ำเจ้าพระยาของเรานะคะ จะกรุงธนบุรีจะแบ่งออกเป็นสองฝั่งนะคะ ฝั่งนี้ก็คือฝั่งที่คุณครูอยู่นั่นเองคือฝั่งธนบุรี ส่วนฝั่งตรงข้ามก็คือบางกอกหรือกรุงเทพมหานครของเรานั่นเอง เมื่อมีแม่น้ำผ่ากลางอย่างนี้ เราจึงเรียกว่าเมืองอกแตกไงล่ะคะเด็กๆคะ มีแม่น้ำผ่านกลางเมืองก็คือเมืองอกแตก พระองค์ทรงมีความเก่งกล้าได้รับสมัญญาว่าเป็นบิดาแห่ง ของทหารม้าของไทยเลยนะคะ โดยวันของพระองค์นั้นก็คือวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมของทุกปีจะเป็นวันของพระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ เด็กๆคะ พระองค์ทรงนำกองกำลังนะคะ ปราบปรามชุมนุมต่างๆ และขับไล่พม่าออกภายในเวลา หก เดือนเท่านั้นเองนะคะ ตั้งแต่เดือนเมษายนและกอบกู้กรุงศรีอยุธยาคืนมาได้นะคะ ในปี สองพันสามร้อยสิบ เมื่อพระองค์กลับไปทอดพระเนตรที่กรุงศรีอยุธยา ซึ่งมีขนาดใหญ่มาก แล้วก็เสียหายเกินที่กำลังเราจะดูแลรักษาไว้ได้ เพราะกำลังคนของเรามีน้อยนิดเท่านั้นเอง สิ่งที่จะทำได้อย่างเดียวนั่นก็คือ การที่เราต้องมาสร้างบ้านเมืองใหม่ที่ไม่ไกลจากที่เดิมและก็ใกล้แม่น้ำนะคะ เลยออกไปก็จะเป็นบริเวณที่สามารถติดต่อทางการค้าทางเรือได้เองนั่นเองนะคะเด็กๆคะบริเวณนี้ จึงเหมาะสมที่จะตั้งบ้านเรือน ของประชาชน พระองค์ก็นำคนไทยทั้งหลายมาตั้งบริเวณในบริเวณนี้และฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นบริเวณที่ชาวต่างชาติเช่นชาวจีน ชาวมอญ ชาวยวน ก็มาตั้งเช่นเดียวกันค่ะ อย่างเช่นโรงเรียนวัดอินทรวิหารเรานะคะใกล้ๆก็จะมีชุมชนชาวยวนที่นับถือศาสนาคริสต์มาอยู่ มีชุมชนชาวอิสลามมาอยู่ เป็นการผสมผสานทางพหุวัฒนธรรมที่หลากหลายของไทย โดยพระราชปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นมหาราชองค์สำคัญองค์หนึ่งของไทยเลยค่ะ เด็กๆ คะ เด็กๆ ทราบไหมคะว่ากว่าเราจะกอบกู้เอกราชได้นั้น ไทยเราต้องสูญเสีย กำลังพลมากมายนะคะ แต่พระองค์ก็สามารถทำได้ด้วยพระปรีชาสามารถทรงรวบรวมกำลังพลทำจากเล็กๆ ก่อนที่จะขยายใหญ่ขึ้นนะคะ พระองค์ทรงไปตั้งชุมนุมเจ้าตากที่จังหวัดจันทบุรี ไปต่อเรือบริเวณนั้น หลังจากต่อเรือเสร็จแล้ว ก็แล่นขึ้นมาตามแม่น้ำแล้วก็เข้าโจมตีกรุงศรีอยุธยาขับไล่ทหารที่มาจากหงสาวดีหมดสิ้นไปค่ะ นี่คือพระราชปรีชาญาณและความสามารถของพระองค์นั่นเองค่ะ เด็กๆ คะกลับมาพบกันอีกแล้ว หลังจากที่เราได้ไปพระราชวังเดิมมา ตอนนี้คุณครูพิมพ์ก็พาเด็กๆมาอีกสถานที่หนึ่งที่มีความสำคัญในกับพระเจ้ากรุงธนบุรีเป็นอย่างมาก นั่นคือวัดอินทารามนะคะ วัดอินทารามนี้เป็นบริเวณที่พระเจ้าตากนะคะทรงได้มา เผาพระบรมศพของพระองค์ที่นี่นะคะ และด้านหลังของคุณครูนี่ก็คือพระราชานุสาวรีย์ของพระเจ้าตากนั่นเองค่ะ ในบริเวณวัดอินทารามนั้น นอกจากจะมี ที่ประทับของท่านอยู่ด้านในอาคารนะคะ ก็จะมีเตียงที่พันธมของพระองค์นะคะ และด้านหลังของเด็กๆนั้นก็คือพระเจดีย์ที่เรียกว่าประดิษฐานพระบรมอัฐินะคะ ของพระองค์และสมเด็จพระมารดาของพระองค์นั่นเองค่ะ อาณาจักรกรุงธนบุรียิ่งใหญ่ยืนยาวนานทั้งหมด สิบห้า ปีค่ะ พระเจ้าตากมีความฝักใฝ่ในพระพุทธศาสนาอย่างสูง พระองค์ทรงทนุบำรุงบวรพระพุทธศาสนา ทรง นอกจากพระพุทธศาสนาแล้วนะคะ ตอนนั้นเด็กๆรู้ไหม อาหารหรือว่าข้าวเนี่ยมีน้อยมาก ประชาชนอดอยากเพราะเกิดสงครามตลอดตลอดเวลา ดังนั้นสิ่งที่ทำได้อย่างหนึ่งคือการนำข้าวข้าวมาจากประเทศอะไรเอ่ย ตอนนั้นยังไม่ชื่อประเทศนะคะ แต่ตอนนั้นคือประเทศจีนนั่นเองค่ะ เมืองจีนของเราก็นำข้าวข้าวเข้ามานะคะ พระเจ้าตากพระองค์ก็ทรงนำข้าวมาแจกจ่ายแล้วก็เริ่มพัฒนาเศรษฐกิจให้มั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะ และนี่นะคะก็คือพระวิหารของพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ พระองค์ทรงมีความสำคัญกับวัดอินทารามอย่างสูง การสถาปนาของอาณาจักรพระองค์ถึงแม้จะมีอายุเพียงแค่ สิบห้า ปี แต่ก็สร้างความมั่งคั่งมั่นคงให้กับสยามประเทศของเราเป็นอย่างมากนะคะ โดยเฉพาะพระองค์ทรงปราบชุมนุมต่างๆ และรวบรวมมาเป็นหนึ่งเดียว เกิดเป็นราชอาณาจักรกรุงธนบุรี ราชธานีของไทยเด็กๆยังจำได้ไหมคะครูจะทบทวนให้ หนึ่ง สุโขทัยมีหนึ่งราชวงศ์คือ ราชวงศ์พระร่วง สอง อยุธยามีห้าราชวงศ์ได้แก่ ราชวงศ์อู่ทอง ราชวงศ์สุพรรณภูมิ ราชวงศ์ สุโขทัย ราชวงศ์ปราสาททอง ราชวงศ์บ้านภูหลวง และก็มาในสมัยกรุงธนบุรีตอนนี้นะคะ ก็ได้แก่พระราชวงศ์ <coughs> ของพระบาทสมเด็จของพระเจ้ากรุงธนบุรีนะคะ แล้วก็รัตนโกสินทร์ก็คือราชวงศ์จักรีของเรานั่นเองค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้แล้วและข้างหลังของคุณครูนี่นะคะ ก็คือที่เก็บพระบรมอัฐิของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนั่นเองค่ะ เราเดินทางมาจนมือพื้นแผ่นดินไทยของเราทุกวันนี้ เพราะบรรพบุรุษของไทยเราได้สร้างสรรค์ผลงาน เราต้องภูมิใจในความเป็นไทย ภูมิใจในตนเองและภูมิใจในความเป็นชาติไทย พระเจ้าสมเด็จพระเจ้าตากสินได้สร้างสรรค์ ได้สร้างสรรค์สิ่งต่างๆที่ดีงามให้กับเรากอบกู้แผ่นดินทรงแลกมาด้วยเลือดเนื้อและชีวิตเด็กๆทุกคนคะเราต้องรู้จักกตัญญูต่อแผ่นดินรักเคารพและก็ ศรัทธาในองค์พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์เพราะท่านคือบุคคลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่สร้างไทยให้เป็นไทยค่ะไว้คราวหน้านะคะครูพิมพ์จะกลับมาพานักเรียนมาเที่ยวชมที่ต่างๆครั้งนี้พระเจ้าตากสินครั้งหน้าเราจะไปที่พระนารายณ์ราชนิเวศไปชมประวัติของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชกันค่ะไปแล้วนะคะเด็กๆบ๊ายบายสวัสดีค่ะ